สำหรับคลิปนี้ผมก็สิพามาเฮ็ดปลาส้มนะครับผม สไตล์นักแม่นมั่วนะครับ อันนี้ก็คือ เฮ็ดแบบบ่เค็มนะครับเฮ็ดไปกิน โอเคนะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมบ่ได้พาไปยิงปลาทางไหนเด้อพี่น้องนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็สิพามาเฮ็ดปลาส้มนะครับผม สไตล์นักแม่นมั่วนะครับ อันนี้ก็คือ เฮ็ดแบบบ่เค็มนะครับเฮ็ดไปกินเองที่บ้านนะครับผม สูตรผมนี่ก็คือ เฮ็ดไว้กินอยู่บ้านแล้วบ่เค็ม ติดนัวนะครับผม ส่วนวิธีขั้นตอนก็ เดี๋ยวเฮ็ดตามผมนี่ พอเฮ็ดตามผมแล้วนี่ก็คือสิเฮ็ดเป็นเลยนะครับสำหรับมือใหม่นะครับผมก็ลองผิดลองถูกมาหลายนะครับผมปลาเสียเป็น10โลเน่าเป็น10โลก็มีนะครับผม กว่าจะได้สูตรนี้มานะครับผม บัดนี้เอา ผมก็สิมาแนะนำในคลิปนี้เด้อครับพี่น้องนะครับสำหรับใครที่เข้ามาชมแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเหมือนเก่าด้วยครับผม โอเคนะครับผม สำหรับปลากับปลาที่ เฮา ไปยิงปลานอกมาเมื่อ2คลิปที่แล้วนะครับ ผมเอามาร่วมกันนะมาเบิ่งน้ำหนักก่อนเด้อครับผมปลาอยู่ในถุงครับ เดี๋ยวสิชั่งให้เบิ่งนะครับ โอเค นะครับผม ปลา ทั้งหมดกะ5โล9ขีดนะครับผม อันนี้คือเฮาคั่วแล้ว <coughs> เฮาคั่วแล้วแล้วเฮาเอาหัวออกนะครับล้างให้ดีให้ บ่ให้มีเลือดนะครับผม ปลา5โล9ขีดนะครับผม วิธีการทำนะครับ ปลา5โล9ขีดนี่ ก็คือเป็นปลาคลิปที่แล้วนะครับผม อันนี้คือ ตัดหัวแล้วก็บั้งที่ๆนะครับ เพื่อบ่ให้มันไหลกลางนะครับ คือไข่กลางมันละเอียดนะครับผม เราก็ล้างให้สะอาดแล้วเราก็ใส่เกลือนะครับ เกลือนี่เป็นเกลือเม็ดที่อยู่ตามข้างถนนนะครับ เอามาตำให้ละเอียดนะครับผม ใส่4ช้อนครับช้อนแบบนี้ได้ช้อนแกงเอา ใส่ลงไป 1 2 3นะครับ 4นะครับผม ใส่4ช้อนนะครับ เบิ่งนะครับ อันนี้เดี๋ยวเติมไปอีกหน่อยหนึ่งนะครับ4ช้อนก็อีกเครื่องนึงนะ โอเค นี่เดียว นะครับเดี๋ยวให้เฮาคั่นนะครับ คั่นให้ทั่วถึงเลย นะครับคลุกเข้าไป เอาคั้นแล้วเอาใส่ถุงยางแบบนี้นะครับใส่ถุงยางแบบนี้แล้วเอาไปใส่ในตู้เย็นนะครับบ่ได้ใส่ในซองฟิตนะครับในใส่ไว้ในซองปกติธรรมดาข้างล่างหม่องใส่ผักใส่หยังนะครับ แล้วก็ทิ้มไว้1คืนนะครับผม เดี๋ยวเราทิ้มไว้1คืนนะครับ เพื่อให้เกลือที่เราคลุกเนี่ย เพราะว่าเราใส่หน่อยนะครับเพื่อให้เกลือที่เราคลุกเนี่ยมันซึมเข้าไปถึงใจกลางของตัวปลานะครับ ให้มันทั่วถึงนะครับหลังจากนั้นเรา ตอนต่อไปเราออกมาจากตู้เย็นนะครับผม เพื่อเอามาแช่ ลงในน้ำซาวข้าวนะครับผม อันนี้คือน้ำซาวข้าวนะ แช่ไป นะครับระหว่างที่เรา แช่ปลานะครับผมเรามาเตรียม ไอ้ ของเตรียมแนวหมักเพิ่นนะครับผม ก็สิมีกระเทียมนะครับกระเทียมนี่2ทัพพีนะครับ2ทัพพีช้อนแกงเฮานะครับทัพพีเก นี่ครับ2ช้อนนะครับผม อันนี้ผมตำให้ละเอียดแล้วนะครับผมแล้วก็มีข้าวนี่สิหลายกว่ากระเทียม1เท่าตัวนะครับผม อันนี้นี่คือปลา6กิโลนะครับผมใส่2ทัพพีนะครับแต่ถ้าปกติแล้วถ้าแม่นปลา1-2กิโลก็ใส่แค่ทัพพีเดียวนะครับกระเทียมที่เฮาตำเรียบร้อยแล้วทัพพีพูนๆนะครับผม อันนี้ ถ้าแม่นข้าวนะครับสำหรับปลา1-2กิโลใส่กะ2ทัพพีนะครับกระเทียม1ทัพพี ข้าว2ทัพพีนะครับเป็นข้าวสวยนะครับ ข้าวเจ้านะครับผมข้าวเหนียวก็เฮ็ดได้นะครับแต่ว่าข้าวเจ้ามันสิงามกว่านะครับผมโอเค นะครับแล้วก็สิมี รสดีนะครับรสดีนี่เป็นรสหมูนะครับผมอันนี้ ปลา6โลนะครับปลา6โลนี่เขาสิใส่ ช้อน ใส่ ปลา2กิโลนี่ใส่ช้อนครึ่งนะครับผม ปลา6กิโลนี่เขาสิใส่4ช้อนนะครับเขาสิใส่4ช้อนสำหรับปลา6กิโลนะครับผม โอเค ขั้นตอนการผสมนะครับ ที่แรกเขาก็เอาข้าวลงไปก่อนครับ ข้าวลงไปเลยข้าวสวยลงไปเลย อันนี้ผมเฮ็ดปลา6กิโลนะครับก็เพื่อ สำหรับ ปลา1-2กิโลเดี๋ยวผมจะขึ้น สัดส่วนไว้ให้นะครับผมวิธี กระเทียมแล้วก็ รสดีนะครับ มัดข้าวสิมีซ้ำนี่นะครับมีกระเทียม มีข้าวสวยมีรสดีแล้วก็มีผงนัวนิดหน่อยนะครับผงนัวนี่ให้ใส่แค่ช้อนเดียว นะครับ สำหรับปลา6กิโลนะครับผมใส่แค่ช้อนเดียว ผู้ใดมักก็ใส่ผู้ใดบ่มักก็ ผ่านนะครับบ่ใส่ก็ได้บ่เป็นหยังนะครับ นี่ โอเคนะครับ ใส่ลงไปเลยช้อนเดียวนะครับสำหรับผงนัว รสดี4ช้อนนะครับผม4ช้อน 1นะครับ 2 3 4นะครับชำนี้นะครับ สำหรับซองละ10 บาท13 บาทเกือบเบิดนะครับผมเหลืออยู่หน่อยนึง แล้วก็ส่วนผสมสุดท้ายนะครับ ก็จะเป็น น้ำตาลทรายนะครับผม น้ำตาลทรายอันสุดท้ายนะครับผม น้ำตาลทรายนี่ คือเฮาจะให้เพิ่นเปรี้ยวไว้นะครับแล้วก็เพิ่นให้เพิ่นกลมกล่อม <coughs> น้ำตาลทรายเนี่ย2 โลผมใส่ช้อนหนึ่งนะครับอันนี้ปลา6 โลเดี๋ยวเราใส่2ช้อน 2ช้อนครึ่งนะครับ1 2แล้วก็ นะครับสำหรับนี้ครับ2ช้อนครึ่งสำหรับน้ำตาลนะครับผมโอเค ส่วนผสมก็มีซ้ำนี้นะครับผมมี ข้าวเจ้าข้าวสวยนะครับ กับกระเทียม รสดีแล้วก็น้ำตาลนะครับผมมีแค่นี้ครับบ่มีเกลือบ่ได้ใส่เกลืออีกนะครับ เกลือนี่คือเครื่องสิใส่มักเที่ยเดียวตอนที่เฮาคั่วปลาเสร็จล้างปลาเสร็จมักแล้วก็ใส่ตู้เย็นนะครับ พอเฮามักปลาใส่ตู้เย็นปุ๊บคืนนึงเอาปลาออกจากตู้เย็นปุ๊บมาแช่น้ำเข้ามาไว้ นะครับประมาณ15นาทีแช่น้ำเข้ามาไว้นะครับแล้วก็เช่าจังล้างเอาปลามาผสมกับอันนี้นะครับผม โอเค จากที่เฮา ใส่ ส่วนผสมแล้วเฮาก็คั่นครับผม คั่นให้เข้ากันนะครับ นี่เลย อันนี้สูตรผมเองนะครับ <coughs> อันนี้ผมลองผิดลองถูกมาโอ้ หลายเที่ยวครับ ปลานี่ เน่าเป็ด <laughs> ปลาเน่าเป็ดเป็ด เป็น10 โลนะครับผมเฮ็ด 10-20 โลผมเฮ็ดมันเน่าหลายเที่ยวแล้วนะครับส่วนที่ได้สูตรนี้มานะครับ ก็คือผม ไปกินอยู่ไสนะครับอยู่น้ำร้านน้ำใสกับซางที่ซื้อมา มันจะติดเข้มซะมากกว่านะครับบ่นัว มันติดเข้ม เข้มเปรี้ยวครับมันสิบ่นัวนะครับ บัดนี้ผมก็เลยหาวิธีนะครับหาวิธีที่จะเฮ็ดจั่งใดมันปลามันสิส้มนัวบ่เค็มนะครับผมก็เลยลองผิดลองถูกมาหลายหลายหลายขั้นตอนครับ เฮ็ดเที่ยวแรกก็ปลาเน่าปลาหยังบัดนี้จนมาพ้อสูตรนี้ครับบ่เลยบอกต่อนะครับผม มาบอกต่อ นะครับ โอเคนะครับผม ปลาเฮากับแซ่ ได้10นาทีแล้วนะครับผมให้เฮา ใส่น้ำเซาเข่าเนี่ยนะครับล้าง เกลือออกจากตัวปลานะครับ เอาล้างเรียบร้อยแล้วส่วนผสมที่เฮา ผสมไว้นะครับผม คลุกเข้าไปเลยใส่เข้าไปเลยพี่น้อง หานิ้วเลยเฮา ไม่10นิ้วเลย ใส่ลงไป ผมมั่นใจเลยนะครับว่าสูตรนี้บ่เค็มนะครับ บ่เค็ม คลุกเข้าไปครับ มานี่หานิ้วเลยนะครับบ่มีแนว ห้องอะใส่เข้าไป เฮาคลุกเรียบร้อยได้เด้อพี่น้องนะครับหน้าตาก็สิประมาณนี้นะครับเฮาคลุกเรียบร้อยแล้ว
โอ้มันกดผ่านยอดเงินในตู้
ให้เฮาบรรจุถุงเลยครับ ใส่ถุงเลย ใส่ถุงแล้วก็มัดปาก
อ่านแล้วที่ละมันหยังวะ
ไล่อากาศให้ดีนะครับ
ตอบผ่านยอดเงิน
หลังจาก
เขาไปเบิ่งอยู่
นั้นเฮา ใส่ตู้เย็นไว้นะครับ แล้วเราสิกินก็ ประมาณจ
เจ้าล่ะแซงเขาไปแตะโดนแล้วเด้
ัก 4-5 วันค่อยเอามากินนะครับผม
เจ้ามันเด็กเขาไปแตะโดนแล้ว
หลังจากนั้นมันอยู่ได้โดนแล้วก็ บ่เค็มนะครับที่เปรี้ยวอ่อนๆนะครับเปรี้ยวอ่อนๆแล้วก็นัวนะครับโอ้
ฉันว่าได้เป็นปีแล้ว
ผมบอกเลยว่าสูตรนี้สุดยอดครับสุดยอดเลยนะครับผมฝากไว้นำกันแล้วกันนะครับสำหรับ ขั้นตอนวิธีการทำนะครับผมจะ เขียนไว้บอกไว้ใน
คนเรามันต้องจำเอาติล่ะ
คำอธิบายนะครับผมให้กดลงไปเบิ่งนะครับในคำอธิบายนะครับผมเดี๋ยวผมจะ ส่วนผสมอย่างทั้งหลายแหละกับวิธีการทำผมจะไปเฮ็ดไว้ เขียนไว้บอกไว้ตรงนั้นนะครับผมให้เขา ผมอาจจะบอก อธิบายบ่ค่อย รู้เรื่องวันไหนนะครับผมแต่ว่าวิธีการทำเดี๋ยวผมไปเขียนให้ทีหลังนะครับผมสำหรับหน้าตาประมาณนี้นะครับนัวครับบ่เค็มแน่นอนนะครับการันตีได้นะครับจากผมนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็
มีที่ล่ะคนเรานะ
สำหรับเฮ็ดปลาส้มนะครับผมสไตล์ผมก็มีอยู่เพียงส่ำนี้นะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปของผมเด้อพี่น้องเด้อนะครับ สำหรับคลิปหน้าสิพาปลาทั้งใดก็ฝากติดตามผลงานนำกันแล้วกันนะครับสำหรับ ผลงานของผมนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ ฝากไว้ส่ำนี้นะครับผม ขอบคุณและสวัสดีครับ